บักแตงปีนี้มันแล้ง
มันแล้งพี่น้อง
หน่วยได้ซ้ำนี่แหละ
สาวสวนแตง
นี่หน่วยนี่ได้แล้วนี่
หอมครับพี่น้อง บักแตงหล่นควนมันก็จะเป็นแบบนี้
ปอกกินเลย เราสองคน
เออ ปอกกินเลยเผื่อเผ็ด อันนี้ยังไม่หล่นควน
นี่อันเนี้ย อันนี้ก็ยังหนุ่มๆ อยู่ แตงไทย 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 แตง
บ่ได้กินดอกทุกคน บ่ได้กินหลายพี่น้อง ปีนี้มันแล้ง แต่เก่าผมก็ยังจะพอได้ขายอยู่ปีนี้
ปีนี้หน่วยเอาปล่อยเปียเนาะ หน่วยบ่ใหญ่
แต่เก่าเนี่ย อันนี้ไปขายได้เงินหลายพันนะ พอได้ซื้ออยากซื้อกิน เฮ็ดการเกษตร
คนไทยนี่ม่วนได้อยู่ตลอดเวลาเนาะ เสียงดนตรีนี่ โอ้ย
ม่วนจ้ะ ปัญหานี่ก็บ้านได้สุกอยู่นี่ มันสิมีหน่อยเดียวนี่สิเบิดให้ อึดหลาย โอ้ พี่น้องมาเอาเบิ่งหน่อยนี่
หน่วยนี่ใช่บ่
งามแฮง พุ้นล่ะ โดนขวนอย่างดี หอม เฮ็ดขนมบวดบักแตงมื้อแลง
เอาหาขนุนมาใส่นำ นี่ เอาคือบ่ย่างไปทางนี้ พี่เว้ย คุณหนู
หอดบักโตน หาย่างใส่หน่วยมันนี่มันเห็นอยู่เนาะ
ไปตำ
ตำใส่เปียกแค่บ่
ใส่เปลือกอะลาง เปลือกแค่
ก็ดีแหละก้อนเนี้ย หาเปียกแค่ไหมเนาะ
ว่าปลูกอยู่ไส ปลูกอยู่ไส ว่ามันปลูกอยู่หม่องป่าอ้อยคือเก่า นี่เด้หน่วยหนึ่ง
ถามยายนะครับ ปลูกอยู่ไส มันบ่สุก เขาจะเอาหน่วยจะได้บ่ไปตำ
หน่วยพ่อสุกๆ ดิบๆ นี่เฮิมๆ นั่นแหละพ่อ มันฝาด มันกัดลิ้น กัดปาก
โอ้ นี่ หน่วยสวย มาเบิ่งหน่วยนี่ งามงาม นี่หน่วยนี่พอดีตำ
หอม
ขนาดปลูกห่างๆ ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง พอแล้ว
เบิ่งบักม่วง
อันนี้พระมหาชนก พระมหาชนกพี่น้อง พระมหาชนก อันนี้ก็พระมหาชนก
จักปีแล้วนี่
3-4 ปีนี่แหละ
แหม 3-4 ปีก็ได้ขนาดนี้
3-4 ปีก็เลย ขนาดนี้พี่น้อง เห็นบ่ คนละย้อยยำยาง
มะม่วงตัดกิ่งตอนมาปลูกเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้พี่น้อง มาดู มาดู
เอา
วิธีการเสียบยอด วิธีการเสียบยอด
นี่ฮอดต้นบักเขียบ
อันนี้มันเป็นกิ่งบักม่วงน้อยนี่พี่น้องเห็นบ่ อันนี้เป็นต้นตอ
โอ้ยตาย
นี่ต้นตอ เอาเม็ดมันปลูก เอาเม็ดมันปลูกแล้ว เรามีกิ่งพันธุ์ดี เราก็เอามาเสียบยอดนี่เห็นไหม เสร็จแล้วนี่ นี่ นี่เห็นไหม นี่ นี่ลอยอยู่นี่ นี่ นี่ อันนี้ได้จักกิ่งบุนี่ ได้สองกิ่งอยู่ นี่มันก็สิเป็นแบบ มันก็สิเป็นหน่วยไว้ เพราะว่ามันเป็นกิ่งพันธุ์ดีนี่ก็แม่นนี่ นี่ น่าจะน้ำดอกไม้มั้ง ดูจากใบแล้ว
อันนี้ห้วยฝายถ้ำปลา อยู่คุ้มปี
อ่างเก็บน้ำถ้ำปลา
คุ้มปี คุ้มฝน คุ้มนั่น ใช้น้ำอยู่นี่
มันสุก
แถบเขตนี่ได้ใช้น้ำอยู่นี่หมด
บ่ได้เอาคูมาหดบักพริกให้พอ มื้ออื่นก็ได้
โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ